อย่างนะ
อันปี้น้องว่าจะซักผ้าปี้จะฝากซักก่อน
ปี้ซักตะวานี้อ่ะ
อ๋อก็ไม่ใจ
ง่อมนะ
หันปี้นั่งเหงากุ๊กน้องก็อินดูไงก็เลยมาอยู่เป็นกู้เป็นกิมปี้
อ๋อมาอยู่กับปี้บ้านนี่น้อง
เจ้า
นอนนี่กับวันนี้
นอนกันนอนเนี่ยนอนเนี่ย
อยู่กว่าปี้เป็นกว่าปี้หมูมีกู้
กว่าปี้ง่อมเจ้า
อันอีบอน้อง
ปี้ จะเอาอย่างก็เดี๋ยวนะต้องการอย่างห้อง
อันเอากาแฟป่ะวันนี้ผมได้กินกาแฟสักแก้ว
กาแฟเนาะ
เจ้า
อันรอแป๊บเดียวนะ
เหมือนเดิมนะ
เหมือนเดิม
โอเค
โอเคเดี๋ยวรอแป๊บเดียวมามืนเจ้าปีเดี๋ยวน้องแม่
โอเคเดนนภามก็ดีเนาะเขาง่อมเขาเหงาเขาอยู่คนเดียวน้องมันก็มาอยู่เป็นกู้ กลัวเขาจะบ่ม่วนอกม่วนใจ กลัวเขาจะ มีกู้มีกิม จริงๆนะเวลาบางทีบางอย่างคนเขาอยู่คนเดียวง่อมเหงา
มาละเจ้า
โหกาแฟฮ้อนกะ
เจ้ากาแฟชงปี
โหน้อง ปีบจะกินกาแฟฮ้อนสักเตื้อ
เฮ้
น้องหูกะหูก่อว่าที่ผ่านมาพี่กินกาแฟเย็นน่ะอเมริกาโน่
ปี้
หวานปกติ
ประหยัด ประหยัดอันไหนได้ก็ประหยัดค่ะไม่ใช่จะทุกอย่างจะต้องไปกินร้านตลอดไม่เอานะคะ
กับน้องถามปี้ว่าพี่โอเดสจะเอาอย่างพี่บอกว่าไปแล้วเราไปซื้อกาแฟ
ใจเย็นๆปี้ประเดี๋ยวเนี่ยน้องคิดแปลนปี้เรียบร้อยแล้วว่าควรประหยัดอันอย่างก็ควรประหยัดกินนี่มีในบ้านก็กินไปก่อนเจ้าปี้เนาะยุคประหยัดค่ะ
พี่บอกมากกาแฟฮ้อนพี่มากกาแฟเย็น
ปี้กินไปก่อนมันประหยัดเนาะไอ้อย่างก็จะหล่นไปซื้ออันกาแฟร้านไอ้อย่างก็จะหล่นไปซื้อกาแฟร้านตายกะ เนี่ยน้องคิดแปลนแล้วไม่ต้องห่วง
คิดแต่เนื้อปี้
เจ้า
คิดว่าปี้กินกาแฟฮ้อนมากินกาแฟเย็น
เจ้า เจ้า
คิดแต่เนื้อปี้แล้ว
เจ้า
น้องมีสิทธิ์อย่ามาคิดแตนปี้
แล้วปีมีสิทธิ์อย่ามาคิดแต่น้องมันน้องจะออกไปซื้อกาแฟให้ปี
เอาก็
ดักแตก ยังยายรับเหลือฮะ
บัจใจ
อยู่ในกินแค่กาแฟเย็นกาแฟเย็นอะ
กับน้องออก
กาแฟร้านอะมันเป็นอย่างไร
น้องก็ครับ
กินนี่มันเป็นไรมันกินได้เหมือนกันเหรอ
น้องก็ครับรถ
กินมาได้กันเนี่ย
น้อง
กินเข้าไป ลงต๊อกเหมือนกันหมดกิน กินเข้าไปมันกับแงะมันกันรสชาติเหมือนกันแบบแปลกกัน
นึกว่า
เหมือนกันนั่นแหละจากกาแฟฮ้อนกาแฟเย็นอะเหมือนกัน
พี่ว่าน้องจะขับรถไปซื้อปี้
เออขับรถมันฮ้อนมาหันกันไปอีดูน้องกะหักแดดเพ่งเพ่งฮะ
คิดแตนให้ปีแล้ว
ฮ้อนพยายามผีอะไปเผาผี
คิดแตนให้ปีแล้ว
คิดแล้วเจ้า
พี่ต้องกิน
เจ้ากินกินให้หมดกินให้เสี่ยงเลย
โอ้ น้องเหยพี่ขอบคุณนะเจ้า
เจ้า
พี่พีทเนาะ
เจ้า อุ้ย ยังกระบอกบึดจะเอาหันเอานี่